รถนะ บอกรถนะ
ไม่ให้ได้ เจ็บไม่ถึงตาย
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน กาแฟดาว กาแฟสะอาดจากที่ราบสูงบริเวณ เครื่องปรับอากาศไดกินแม็กซ์อินเวอร์เตอร์ มาม่าโอเครสหมาล่าเนื้อและกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลสองขั้วความอร่อยลองเลย โออิชิ ชาคุซ่า ชาเขียวซ่ามีดี ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
งานใหญ่ โดนใจ โดนงบ รักแต่งบ้าน ไปสัมผัสของจริง ดูกันให้ชัดๆ สวยเวอร์ ถูกเวอร์ เจอกัน Home and Furniture Fair สิบแปดถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่ Impact
รีจีเนสอยากให้ผม return อยากให้ผม refresh งั้นต้องลองชื่อนี้จำให้ดี รีจีเนส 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 มีไบโอตินช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงและช่วยลดผมขาดร่วงลงดิน
หาซื้อ รีจีเนส ได้ที่ร้านขายยาชั้นนำ
Mega We Care.
โอ้ย โอ้ย
กำลังกายไม่ไหว ใช้เงินซื้อความสบายดีกว่าครับ
อืม
แหมพ่อสบายจังเลยนะ ซื้อทั้งเครื่องดูดฝุ่นทั้งเก้าอี้นวดเนี่ย
ได้เงินคืนจากประกันตั้งเยอะ ซื้อไปเถอะ
ไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบากโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม ศูนย์
บ๊ายบายลูก พ่ออาทิตย์หน้าลูกจะพาหลานมาอยู่บ้านเราแล้วนะ
งั้นเราไปซื้อของไว้ต้อนรับหลานกันดีไหมแม่
นี่จะจ่ายอีกแล้วเหรอพ่อ
จ่ายได้ครับไม่ต้องกังวลเพื่อคนที่คุณรักเมื่ออยู่ครบสัญญารับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบากโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม ศูนย์
ของมาส่งแล้วครับ
พ่อเป็นไรพ่อ พ่อ
หรือถ้าเสียชีวิตระหว่างสัญญาก็รับเงินสูงสุด หกแสน บาทเช่นกัน
ไม่เป็นไร
หรือกรณีเสียชีวิตภายใน สอง ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ชำระแล้วบวกเงินเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าวและกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยเบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ เก้า บาทสมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
สวัสดีครับแม่
ปู่เขามีเซอร์ไพรส์ให้หลานน่ะ
อ้าวมาปู่ใส่ทองให้นะ
คุณพ่อดูมีความสุขมากเลยนะคะ ดีจังเลยค่ะที่คุณซื้อประกันให้พ่อ
ตอบแทนคนที่คุณรักให้เขารู้สึกมีคุณค่าด้วยไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์รับเงินสองต่อรับก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม ศูนย์ ดูแลตัวเองและลูกหลานในบั้นปลายด้วยไทยประกันชีวิต
มาม่าเปิดรหัสครับลุ้นรับ ไอโฟน สิบห้า เครื่องนี้ นี้ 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 หกสิบ วัน หกสิบ เครื่อง เปิดรหัสครับข้างถ้วย สแกน คิว อาร์ Code ส่งรหัสผ่านไลน์ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบ วัน หกสิบ เครื่อง
ผมเลือกดีเดนใช้และมั่นใจลมหายใจหอมสดชื่น
ด้วยส่วนผสมของฟลูออไรด์และสารสกัดจากธรรมชาติ ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เพียง เก้าสิบเก้า บาทวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดีเดนยาสีฟันที่ทุกคนต้องได้ใช้คุณภาพเกินราคา
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไม่ต้องหนาวจนว้าวุ่นมหกรรมน้ำอุ่นมาแล้วครับอุ่นกันให้ฟินกับแบรนด์ชั้นนำเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือนแลกเก่าเพื่อโลกใหม่ลดเพิ่มสูงสุด หนึ่งพัน บาท หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Home Pro และ Mega Home ทุกสาขา
ครีม เก้าสิบเอ็ด อี หน้าท้องลาย ขาลาย ส้นเท้าแตก ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่น ช่วยให้รอยแตกลายแลดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
บัตรเครดิตที่ให้คุณทำตามฝันแบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มี Card X ไม่ว่าฝันไหนก็เป็นไปได้ และเป็นได้อีกเยอะ Card X บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล
ใหม่ แทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Air Cabin ตู้แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น ช่วยลดฝุ่น พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา สอง ปี ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใหม่ แทรกเตอร์คูโบต้า Air Cabin
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
เยลโล่ไทย ดอทคอม เช็ค ช็อป ชัวร์ได้ของแน่ๆ
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆอืมจิ้ม รา ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ผมมีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
แถแดน
อะไรเนี่ย
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังอร่อยเข้มและรสซอสเผ็ดเกาหลีอร่อยเด็ด เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
มรดกครอบครัวเวอร์แก๊ส สี่สิบแปด กิโลได้ภัตตาคาร สิบห้า กิโลได้หมู่บ้าน แปด กิโลได้ร้านอาหาร สี่ กิโลได้อพาร์ตเมนต์ และแก๊สกระป๋องพกพาไปได้ทุกที่สืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเวอร์แก๊ส
แบรนด์ปรับราคาลงยังถูกดียังถูกได้อีก
จัดหนักสองขวดรับสแตมป์เก้าบาทถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนนี้หรือสั่งเลยที่เซเว่น Delivery
หกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ตามต่อเรื่องเหตุการณ์สลดใจเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เก้าโมงครึ่งโดยประมาณ ครูเจี๊ยบ ซึ่งเป็นครูโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ตรงคลองเตย ถูกลูกหลง เป็นวัยรุ่น
ค่ะ
ลงมายิงนักเรียนอุเทนถวายซึ่งเดินกันมากลุ่มหนึ่งสี่ชา